สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ลายเซ็นเสริมดวง วันนี้จะมาพูดถึงว่าลายเซ็นแบบไหนที่จะเป็นลายเซ็นเสริมดวง ที่จะเสริมความเป็นสิริมงคล หรือทำให้เราเซ็นแล้วมีความเป็นมงคล ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ตามหลักการนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้แล้วว่าลายเซ็นที่เราเซ็นอยู่ในปัจจุบันมันดีหรือไม่ดีอย่างไร หรือบางคนกำลังจะคิดลายเซ็นควรจะเซ็นแบบไหนที่เหมาะสมดีเสริมดวงชีวิตเจริญรุ่งเรืองแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ นำ วิธีการเหล่านี้ไปใช้ในการที่จะออกแบบลายเซ็นแล้วก็ทำให้ เราได้ลายเซ็นที่ดีที่เป็นมงคล เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเองกันบ้างแล้ว หรือบางคนที่ยังไม่มีก็คงคิดอยากจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเอง แล้วเซ็นอย่างไรล่ะครับ จึงจะเกิดความเป็นสิริมงคล ชีวิตดี มีความเจริญรุ่งเรือง สำหรับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนลายเซ็นใหม่ หรือหาลายเซ็นให้กับตัวเอง วันนี้ล่ะครับ เป็นคำตอบที่อาจจะช่วยในการที่จะทำให้คุณได้ลายเซ็นที่เป็นมงคลเสริมดวง คราวนี้เราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่าลายเซ็นเสริมดวงแบบไหนที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเจริญขึ้นบ้าง โดยเรามีกฎลักษณะกฎหรือเคล็ดลับในการเซ็นลายเซ็นที่มีหลักการง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกทุกครั้งที่เราเซ็นชื่อเนี่ยอักษรนำหน้า ชื่อตัวแรกควรจะเป็นขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรอื่นๆ จุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญ ถือว่าเป็นประธานของลายเซ็นหรือเป็นประธานของตัวอักษรทั้งหมด ข้อสอง ควรเซ็นชื่อเป็นลักษณะเอนโยไปทางด้านหลัง ในว่าได้ช่วยส่งพลังให้คุณ เวลาคุณมีปัญหาในเรื่องการงานต่างๆ พูดง่ายๆคือพยายามเอนไปทางด้านหลังเล็กน้อยแบบนี้ครับ ก็ไม่มากจนเกินไปนะครับ นิดหน่อยเหมือนมันลู่นิดๆนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นกฎข้อที่สองครับ ข้อที่สาม ควรเซ็นนามสกุลด้วยทุกครั้ง เพราะจะได้รับพลังแห่งเกียรติยศชื่อเสียง ศักดิ์ศรี มีคนนับหน้าถือตา ผมเคยดูบางที่บางตำราเขาบอกว่าให้เซ็นนามสกุลด้วย ถ้าเราอายุหลัง สามสิบ ปีไปแล้วอะไรแบบนี้ครับ ข้อสี่ ชื่อและนามสกุลเนี่ยควรจะมีระยะเว้นห่างกันให้ดูสวยงาม ประมาณหนึ่งความกว้างของตัวอักษร มากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไม่ดี พูดง่ายๆคือเราเซ็นชื่อ เซ็นนามสกุล ควรจะมีสเปซช่องว่างระหว่างชื่อและนามสกุลสักประมาณหนึ่งตัวอักษร อย่างพอเหมาะพอดีครับ ห้า อย่าให้เส้นใดๆเนี่ย เวลาเราตวัดนะครับ อย่าให้เส้นใดๆมันมาตัดหรือตวัดทับส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อ โดยเฉพาะตัวอักษรนำหน้าชื่อ ซึ่งเป็นประธานแบบนี้จะถือว่าไม่ดีนะครับ สมมุติคุณเซ็นชื่อไป เซ็นว่าสวัสดีอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ตวัดตัวอักษรวอแหวนมาทับตัวหน้า ซึ่งเป็นตัวอักษรประธานแบบนี้ไม่ดีนะครับ พูดง่ายๆคืออย่า ตวัดตัวอักษรตัวใดๆก็ตามไปทับตัวอื่นโดยไม่จำเป็นนะครับก็จะเป็นวิธีหรือเป็นกฎประมาณห้าข้อตรงนี้ในการที่จะออกแบบลายเซ็นปรับเปลี่ยนลายเซ็นให้ดีเสริมดวงและมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับ คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์ลายเซ็นเสริมดวงบ้างเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่จะออกแบบลายเซ็นหรือมองแค่ลายเซ็นเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ลักษณะหรือพฤติกรรมของคนคนนั้นได้ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของลายเซ็นเสริมดวงชะตานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คงจะบอกเทคนิคของลายเซ็นว่าเซ็นยังไงเสริมดวงเซ็นยังไงเจริญรุ่งเรืองโดยยึดหลักสำคัญว่าการเซ็นที่ดีเนี่ย ต้อง ลักษณะอิ่มเอิบนะครับไม่มีตัดไปตัดมาเส้นขีดฆ่าเส้นพันกันต้องเป็นลายเซ็นที่มีความสมบูรณ์ ต้องบอกว่าบางที่นะครับบางบริษัทเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการที่จะช่วยคัดสรรบุคลากรเข้ากับองค์กรบางทีเขาดูลายเซ็นด้วยนอกจากวันเดือนปีเกิดหรือมีเทคนิคต่างๆในการพินิจพิเคราะห์ อย่างรอบคอบนะครับบางคนก็ดูลายเซ็นก็สามารถที่จะวิเคราะห์รู้ถึงตัวตนและชีวิตของคนคนนั้นได้หลายมิติเลยทีเดียวเชื่อหรือไม่เชื่อหรือไม่นะครับว่าสามารถดูลายเซ็นแค่นี้สามารถวิเคราะห์ได้เลยแม้ลายเซ็นจะไม่สามารถทำนายอนาคตได้นะครับแต่สามารถเห็นภาพสะท้อนตัวตนของคนคนนั้นได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับบ่อยครั้งก็มีคนถามว่าทำไมลายเซ็นจึงเกี่ยวข้องกับชะตาชีวิตของคนเราคำตอบก็คือไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อแต่เป็นศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่มีการวิเคราะห์วิจัยและศึกษากันมาอย่างช้านานเช่นเดียวกับการทำนายโชคชะตาที่เราสามารถดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือทำนายลักษณะบุคคลลักษณะรูปร่างหน้าตาท่าทางแบบนี้ลายเซ็นก็สามารถวิเคราะห์ได้ในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าลายเซ็นมันก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราคิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวบ่งชี้บางอย่างเพราะเราต้องเซ็นบ่อยๆซ้ำๆการเขียนลายเซ็นครบตัวอักษรอ่านเข้าใจหรือว่าตวัดตวัดตวัดมาแบบนี้มันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ลักษณะพฤติกรรมเราได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งลายมือชื่อหรือลายเซ็นเนี่ยก็เป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งซึ่งสามารถสะท้อนภาพแล้วก็บอกลักษณะของคนในแต่ละคนได้แล้วก็สามารถทำนายได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกว่าลักษณะนิสัยจำให้เราสามารถไป apply ในการสร้างลายเซ็นตีความลายเซ็นที่เราเห็นบ่อยๆได้ก็ได้ครับ ข้อแรกเลยนะครับด้านความสามารถส่วนใหญ่คนที่เก่งกาจสามารถเนี่ยมักจะมีลายเซ็นแบบเซ็นได้ผิวไหวต่อเนื่องสวยงามส่วนคนที่ขาดความเชื่อมั่นทำงานไม่เป็น ระบบเนี่ยครับลายเซ็นมักจะโย้หน้าบ้างหลังบ้างพูดง่ายๆคือคนที่ดูเก่งๆจะเซ็นแบบ ผิวไหวแบบนี้ครับต่อมาในเรื่องของด้านนิสัยใจคอทัศนคติ สามารถบอกได้ว่าลักษณะนิสัยของผู้คนคนนั้นเป็นอย่างไรเช่นเบิกบานสดใสอารมณ์แจ่มใสอมทุกข์สุภาพนุ่มนวลแข็งกร้าวก้าวร้าวเป็นมิตรนะครับซึ่งลายเซ็นของคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยก็มักจะผิวเป็นคลื่นสวยงามขณะที่ลายเซ็นที่มีลักษณะผอมๆสูงๆแคบๆแบบเนี้ยมักจะเป็นคนที่มีทัศนคติและวิธีคิดในเชิงลบครับ คราวนี้เรามาดูลายเซ็นที่บ่งบอกถึงทักษะทางสังคม การชอบเปิดเผย ปิดตัวเอง แสดงออกมาในลายเซ็นที่มีความแตกต่างกันนะครับ บางคนสามารถเข้ากับผู้อื่นได้ดี ปรับตัวเก่ง ในขณะที่บางคนก็มีปัญหาในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลายเซ็นตัวเนี้ยก็เป็นตัวเปิดเผยได้เช่นเดียวกัน ต่อมาก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงลักษณะของสติปัญญาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเฉลียวฉลาด ความปราดเปรื่อง ความฉลาดแบบไม่เล่ห์เหลี่ยมทันคนแบบนี้ หรือจะเป็นคนอ่อนด้อยทางเชาวน์ปัญญา ก็สามารถที่จะแสดงออกได้ทางลายเซ็นด้วยนะครับ หรืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็สามารถบ่งบอกถึงความใฝ่ฝัน ความทะเยอทะยาน การแสดงออกหรือแสวงหาความก้าวหน้า ก็มักจะบอกได้จากลายเซ็นที่มีลายเซ็นปลายลายเซ็นตวัดขึ้นสูง ส่วนบุคคลที่ไม่มีความทะเยอทะยานนักก็จะลายเซ็นค่อนข้างเล็ก ไม่ตวัดสูงครับ คนที่มีความทะเยอทะยานสูงก็จะตวัดสูง ปลายก็จะไปสูงด้วยแบบนี้ การวิเคราะห์บุคคลจากลายเซ็นก็สามารถพิจารณาได้จากขนาดของตัวอักษรด้วยนะครับ ความหนักเบาของลายเซ็น ขนาดของเส้นลายปากกา ถ้าดูโซนตัวอักษรความเอียงตัวอักษร เส้นฐานตัวอักษร หรือ baseline นอกจากนี้แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ในเรื่องของความรัก เพราะในเรื่องของความเร็วในการเซ็นหรือ speed of writing ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ย มีลายเซ็นเป็นของตัวเอง หรือบางคนกำลังคิดที่จะหาลายเซ็น ก็ต้องลองพิจารณากฎทั้ง ห้า ข้อว่าควรจะออกแบบลายเซ็นยังไงหลักๆนะครับ ห้า ข้อ แล้วจริงๆลายเซ็นมันสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมต่างๆได้ ลึกซึ้งเลยทีเดียวครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะอธิบายในกฎ ห้า ข้อ แล้วก็การตีความหมายเบื้องต้นที่สามารถวิเคราะห์ได้จากลายเซ็น ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองนำไปใช้ปฏิบัติดู ได้ผลไม่ผลอย่างไร หรือว่า ปรับเปลี่ยนแล้วดีไม่ดีอย่างไรก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ลายเซ็นเสริมดวง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ